อีก สาม สัปดาห์ประชาชนชาวไทยก็จะได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อนะคะ และวันนี้ทางคณะผู้จัดงานก็มีการซ้อมเสมือนจริง เพื่อวางกำลังรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาร่วมงานค่ะติดตามจากรายงานของคุณวันวิสาทินวัฒน์ค่ะ
คณะผู้จัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ ทั้งทหาร ตำรวจ ทีมแพทย์จักรยานและอาสาสมัคร เตรียมความพร้อมจัดกิจกรรม ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยซ้อมเสมือนจริง จัดรูปขบวน และปั่นไปตามเส้นทางระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร เพื่อสำรวจกายภาพของถนน และวางกำลังรักษาความปลอดภัย ขบวนจักรยานเริ่มออกจากลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลา สิบ ช่วง และเมื่อขบวนจักรยานเคลื่อนผ่านได้เปิดการจราจรทันที ตลอดการซ้อมบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ผู้นำปั่นส่งสัญญาณมือนำทาง และแจ้งเตือนเมื่อถึงทางแยกเพื่อความปลอดภัย หนึ่งในผู้นำปั่นอาสาสมัครสายตรวจสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามบอกว่า จากการสำรวจเส้นทางพบว่าจุดที่ต้องระวังคือช่วงทางแคบเช่นถนนเพชรบุรีเลี้ยวขวาเข้าราชปารภ และแยกสีลมตัดแยกบางรัก โดยวางแผนให้นักปั่นบีบรูปขบวนจาก หก แถวเป็น สอง แถว และขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวด
ครับเราก็จะมีทีมที่เขาปั่นจักรยานกันเป็นปกติอยู่แล้วบนท้องถนนเนี่ยมาคอยช่วยให้คำแนะนำนะครับแล้วก็จัดระเบียบแถวระเบียบรูปขบวนจังหวะที่มีหลุมมีบ่อหรือจังหวะที่ต้องเร่งความเร็วเพื่อขึ้นเนินหรือต้องระมัดระวังทางแยกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผู้นำปั่นที่มาจากสมาที่เราประสานงานกันจากหลายๆกลุ่มจักรยานนะครับก็จะมาร่วมช่วยกันในการที่จะดูแลขบวนให้เรียบร้อยแล้วก็เพื่อความปลอดภัย
การซ้อมวันนี้มีประชาชนร่วมชมการซ้อมตลอดเส้นทางเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ และบางส่วนร่วมปั่นจักรยานด้วย ซึ่งต่างแสดงความพร้อมในการร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติด้วยความปลื้มปิติ
ก็มันเป็นงานของของระดับประเทศฟังนะครับกับผู้นำขบวนทั้งหมดที่เขาเขาแจ้งให้ทราบว่าเราจะต้องทำตัวยังไงนะครับ
หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสรุปผลการซ้อม วางแผนปฏิบัติงานในวันจริง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ร่วมงาน และเปิดให้ผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมในกรุงเทพมหานคร รับของพระราชทานที่สนามศุภชลาศัย ในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ วันวิสาทินวัฒน์ไทย พี บี เอส รายงาน